นะฮะเราจะไปบุก บุก ไปบุกบ้านใครครับ
ไปบุกบ้านหลังนั้นที่พี่นัทกับบ่าวนกไปดูทำไมเงียบจังเลยพวกเราตื่นหมดแล้ว
คนนะ มาครับทุกคนมา มาบุกกันนะครับ
เอ้ย เอามา เอ้ย เอ้ย ใครไม่อาบน้ำไปปล่อยเกะดิแน่จริงอ่ะ
อาบน้ำอยู่เนี่ย
เออ อาบปะ
ขี้เขาเจ็ดโมง
เดี๋ยวก็
เนี่ยเดี๋ยวออกมาเลยนะเนี่ย
เอา
อืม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 
ปล่อยมันหน่อยดิ อย่าสงสารมัน
ต้องพาไปข้างล่างนะมันมันปวด
ไม่ปล่อยข้างบน
อืม ปวด โอ้นะฮะเรามาแกล้ง
จับมันไหวไหมเบียร์
หืม นี่ครับบรรยากาศดีครับ ทุกคน ปียังไม่เดินเลาะเลยเมื่อวานเพราะว่าไม่มีเวลานะฮะทุกท่าน ขอไปตรวจเช็คของบนรถก่อนนะฮะ
คือบรรยากาศ เก่งมากมาด้วยใจ มาด้วยใจกลับไปด้วยความหวังค่ะ
แต่บรรยากาศบรรยากาศก็ดีเยอะนะนี่
บางครั้งมันก็ได้บ้าง
เช็ค หนึ่งสองสามครบ ไหล มัดแน่น
ไม่ได้เดินสวนค่ะ แต่มิตรภาพของเรายังคงอยู่
นี่ นาย
เปิดเลย สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เปิดรถก่อนค่ะ เอฟ ซี เปิดรถกันจ้านะคะ จะไปกินข้าวก่อน
เอาเอ้ยจะเอาของในห้องน้ำมาบอก
เอาถ้าเราไป
เดี๋ยวของเนี่ยเหรอวะ
ฮะ ของในห้องน้ำนะแม่
ฮะบอกว่าให้เอาเดี๋ยวจะเอาอยู่ ลืมก็หลับ
โอ้ทางนั้นนะ บรรยากาศ เดี๋ยวโคเดี๋ยวเอาใส่เอาเอาเอาอีกแล้วเอาเดี๋ยวเศร้าได้ แล้วโคเราเทใส่ขวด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 พลาสติกได้
นะ
อืมเอาขึ้นเพื่อน
เดี๋ยวหาขวดพลาสติกก่อน
นี่ขวดขวดเก่ามาไหนแค่นั้นนะ
ตอน วนิดานะคะ
มันวิ่งมา
ขอบพระคุณค่ะ
เอามาวิ่ง อ่ะปล่อยออกมาแล้ว
มาแล้ว
มาเอามาข้างล่างไหม
บอ
อืม อืม อาบอาบ
นางก็ผสมหลาย
นี่คนดู
นาง
สวยไหมครับทุกคน อ่าแต่แค่อาร์เดอร์สวยได้เด่นไปว่า
มา
อือหือ สวย แกล้งพี่นัทพี่เพชรกับพี่นกพี่นกตื่นพี่นกรู้ตัวก่อน เพราะปกติพี่นกตื่นเช้าอยู่แล้วนะครับ
พี่ครับสวยค่ะหน้ามาเที่ยวใช่ค่ะหน้ามาเที่ยวค่ะ อ้วน ไปแม่ ปล่อยเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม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  ไม่ไม่สนับ
เห่าแต่
ปิโป้สนับ สนับ สนับ
ต้องคิดว่าให้ท่านจุด stand up เนาะ
โอ้
มันบอกว่าอย่ามาสั่งไม่มีของกินละ
สนับ เห็นไหมเนี่ยเอาเนี่ย
พี่โป้ stand up stand up มีอ้วนทำอะไรลูก
มาทำงานเลยไหมเอ่ย
ฮะ มาทำงานเลยเนาะกดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะอ๋อมีอ้วนหิวน้ำ
อิ่มเลย
มีอ้วนไปใส่ลูก
ปีโป้สนับ
เดี๋ยวจะเอาน้ำให้มีอ้วน
สนับ สนับ
กินมาเปียกอยู่
ปีโป้
อันนี้อ่ะกินน้ำอ่ะกินน้ำอ่ะ
ปีโป้แต่นาปีโป้
อันนี้
เมื่อยว่ามันเป็นอะไรไม่เห็น
มันเล่นเด้ตื่นมามันก็เล่นเล่น
ออกกำลังกายเนาะมันหนาว
เราเอาไว้ไว้เลี้ยงวะจากตัวสองตัว
อันนี้นะ
บอ
มีอ้วนนะ
น่ารักเด้
หาเรียกหมูเรียกหมา
มีอ้วนไปใส่นี่อ่ะ
มีเวลา
กินน้ำอ่ะ
ตัวเจ้าของไปโป๊ะเลย
พี่โป้พี่โป้อันนี้นะ อ่ะนี่มานี่
อืม มันนะมันนะ
มันเป็นหมาฉลาดมันเห็นไอเห็นอย่างมันก็เห็ด
อืม
แล้วมันเป็นหมาหยาบหมามึนอยู่เอิญว่ามา
น้อยอยู่
ตีตั้งแต่กับว่าเจ็บเดี๋ยวนี้ ตีละกันนั่นเท่าเก่า
ไอ้ดำไม่ดำ
ไม่มีดำอาบน้ำอีกว่ามื้อนี้เห็นเห็นบ่
ไอ้ดำอ้วน
เห็นไอเฮ็ดกับเฮ็ดน้ำ
ตัวมันคือหมีนี่แหละ
อืม
เลียนแบบเด้
อีวัน อีสลุนไปเลยอีวัน
อืมอืมอืม
เฮ้ย
เอาเลี้ยงมาตัวน้อยๆนี่ อยู่เป็นหมู่เลยเด้อ
ไม่ไม่มีน้ำนะคะ เอฟ ซี ที่ตุ่มไม่มีน้ำประดับประดาเฉยๆนะคะ
นะทุกคนนะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอา หัวตำ